สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ นี่บรรยากาศเย็นๆนะครับ เอา อ้าวมากเลยนะครับพี่น้อง ไปรับเมียนมามากเลยเนาะนี่เนาะ เอา แต่ อ้าวไปรับพม่ามานั่งข้างตั้งดาวตัวเนี่ย พม่ามาเนี่ย เมียไปรับพม่ามาเบอร์พี่น้อง แรงงานต่างชาติ เออ นี่ครับไปหาปลามาครับ เออ ไปแล้วครับไปแล้ว ทีมเรตติ้งของเรานะครับมาแล้ว นี่ครับบรรยากาศพ่อค้าแม่ขายกำลังขายของครับ สวัสดีครับหวานหวาน
ได้ละบ่
ยังเลย
เฮ็ดหยังอยู่
รอกรอบผ้าอยู่อัดกรอบผ้าอยู่จะทำอะไร
บ่ได้เฮ็ดหยังหรอก
นี่ครับรถทีมไฟมาแล้วครับ ทีมไรติ้งของเรา เขาจี้ขายดีแล้วเขาจี้มาเรื่อง อากาศเย็น จะบาท นี่ครับ พอดีมาพอ ร้านอัดกรอบพระครับ เอาเดี๋ยวอัดกรอบพระพี่น้อง
ยินสร้างครับ
นี่ใส่สีแล้วพ่อ ใส่ขึ้นมาเลยนี่ต้องมาเดิน นี่
ต่อกันบอก
แมนสีเลย
เลย
มันจะมาเดินหอยสององค์ ถ้าหอยสององค์นี่มันนี่ไหม มันแลนไปแลนมาให้ระวานอ่ะ
อันนี้ขอ120นะ
ได้ครับได้ครับเอาได้ครับเอาได้ครับ นี่อัดกรอบพาพี่น้องไปอัดมานี่ครับ น้ำเขาครับ แต่อัดมาจากเจ้าหนึ่งอยู่ปากเสี่ยงครับ กันน้ำ100%ไหมครับ แต่ว่าอันนี้นี่กันน้ำ100%ครับนี่ครับ อัดแบบนี้กันน้ำ100%นะครับ
เอาเขามาที่เขามาที่เด้อพี่น้องมาจากบ้าน
ตรงไหนล่ะแม่
มา มาซื้อบัตรบอก ถ้าผลก็เอามาเริ่มแรกเอาบาทอะไรมาครับก่อน
ครับพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ
เอามาที่ละอัดสอดใส่เสียรถต่างมาแล้วถ้า400 500พอเป็นยัง ถ้าเป็นตัวว่า
เสร็จแล้วเอาทางเนี่ยขึ้นเพราะ ทางอัน
เดี๋ยว
นี่บอกว่า นี่ครับ ทาง
ประเด็นที่ก้อน
นี่ครับ
ว่าใส่บัตรที่จะเลือกขายผม มีสองที่มีสองที่ขายบัตร มีสองที่
นี่นะครับ
ที่เสียนอกบาทเลยนะ มาจากบ้านไหนก็มีมาก่อน
หลวงปู่ขำเจสันโลนะครับ
มันหยุดคิดว่าคุณนามันจะว่าจะเล่าไหนแต่มันแม่นให้ถามถึงที่บ้านหลังหลัง บ้านน้องหอยอ๋ออยู่ใกล้กันตัวนั้น อันนี้ก็อยู่หน้าหนัง หน้าหนังนั่นหลังวัด
สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ช่างชนช่างครับ เครื่องเสียงชุดเดียวกันครับพี่น้อง
ผมเห็นจะได้ผมตัวประจำงานอยู่หน้าหนังวัดเจ้านั่นน่ะ
เครื่องเสียงค่ายเดียวกันครับ
วัดยังคนละเฮ้ย
ทั้งสองวงเลยนะครับ ถอดแบบออกมาเป๊ะเลยนะครับ
ว่า
สาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสอง
ที่หลวงพ่อมันตายก่อนจัดนะ
ครับคืนนี้ เรามาลุ้นกันครับงานประชันครับ
ประมาณ2 เดือน
เครื่องเสียง
บอกกันอีกจะเขา
ชุดเดียวกัน
ผมเป็นบ้าผมเรื่อง
นะครับ ชุดเดียวกันชอช้างมิวสิกเหมือนกันนะครับ
มันนี่เป็น
เมเจอร์เหมือนกันนะครับ
มั่งมาล่ำ
แตกต่างกันที่ คนสูตรครับพี่น้องมือ mix ครับ
อันบ้านอันนี้ละ
แตกต่างแค่มือ mix นะครับ
น่าจะเลิศมันสองบ้านตัวบ้านนะ มันมีอย่างแน่ว่ามันหรอ อันแล้วมันพูดได้
เริ่มเข้ามาแล้วครับรถทีมงานเขาเริ่มนั่งไหลเข้ามาแล้วครับคำแล้วครับ
นี่ เห็นว่ามันเป็นเกิดได้แล้ว นั่นท่านพักของร้อยนึงเอาไปร้อยนึงนะ หลวงพ่อก็พยายามจะประกาศให้ผู้พิเศษ
รถเริ่มมาแล้ว
ครบร้อยไป เอาลูกไปออกผล
พระเอกต้นวิมลชัยครับ
ตรงอากาศ อายุ คนผู้ดีสีหน้าหนังลุกให้มันทุกคนถึงใช้ นี่มันมารับเลยที่นี่ มีแต่ล่อหมออยู่เฉย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ร้านตัดผมครับและผ่านไหมหน้าตาต้องออกทรงไงครับ
อ๋อ
อย่างเงี้ยสัมภาษณ์นะครับอย่างเงี้ย
โอ้ผู้พัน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 เนาะ
ผู้พันอะไรครับ
ผู้พัน เดี๋ยวรอ
ผ่านไหมหน้าตาอย่างนี้ผ่านไหมพี่
ผ่าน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 ไปเลยนะ <laughs> นี่ครับพี่น้องมาเบิง วิธีการที่พอเราอัดกรอบผ้าครับ มานั่งรอตั้งแต่ พี่น้อง ตั้งแต่บ่าย 3:30ครับ ตัวนี้5:04แล้วครับ ใส่เวลา2 ชั่วโมงครับนั่งรอพอเฮาเพราะว่าร้านนี้หายากครับ
เอาสนามดีๆเลย
เป็นร้านที่หายากนะครับร้านฝีมือนะครับ อย่างที่หายากครับเรามาหลีอยู่หลังมูไหมครับเลยหายากครับยางน้ำได้ช่างเวนี่ <laughs> ว่าจะมาหายากแล้ว มันหลีอยู่ข้างหลังเป็นไหมครับพี่น้องเห็นไหมครับนี่เป็น ร้านค้าร้านขายนะครับร้านค้าร้านขายตามรายทางนะครับนี่ครับ
เบิ่งสถานการณ์ไว้ก่อน
ว่าหายากเลยครับเรามาหลีอยู่หลังเพิ่นครับเรามาอยู่ข้างหน้าคือเพิ่น <laughs> ก็เลยเมื่ออยากหายากเนี่ยอย่างน้อยครับพี่น้อง
เห็นว่าเนี่ยของสุภาพที่ผมได้เห็นมา
สนใจ
ที่แบบไหน
มากันไหนที่ครับพี่น้องอยู่ข้างน่าจะเป็นศาลานะครับข้างศาลาครับพี่น้อง ราคาย่อมย่อครับจับต้องได้ครับ ไม่แพงครับไม่แพงร้านนี้ถูกมากครับ ร้านอื่นเขาเอาเป็นร้อยนะครับแต่พอเอาผม120ครับผมก็มาถือขึ้นเอาครับ <laughs>
นี่คือมุกบ่
โอ้ย ฮะ
อันนี้คือมุก
<laughs> บอกว่าเราอันสองอันปกติแล้วก็ไม่แพง
คูณสองคูณสอง
คูณสองคูณสองครับพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า